กลับเข้าสู่รายการข่าวภาคเหนือกันต่อครับไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเปิดสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพกระทรวงแรงงานแห่งแรกในภาคเหนือ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพเปิดการเรียนการสอนแก่ประชาชนผู้ที่สนใจในสาขานักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมเป็นแห่งแรกของภาคเหนือที่อำเภอสันกำแพงเพื่อยกระดับพัฒนาฝีมือแรงงานไทยที่ให้บริการด้านสุขภาพในอุตสาหกรรมบริการสุขภาพของการนวดไทยสปาและนวดตะวันตกอย่างมืออาชีพทั้งนี้สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้เปิดรับบุคคลเข้ารับการฝึกการเรียนการสอนโดยอาจารย์ผู้ที่เชี่ยวชาญพร้อมห้องที่มีมาตรฐานของการนวดและการฝึกงานจริงเริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานของการนวดไทยก่อนยกระดับไปสู่การนวดสปาไทยนวดแบบตะวันตกตอกเส้นนวดจับเส้นซึ่งเน้นให้มีความรู้ศักยภาพมีมาตรฐานและมีมารยาทที่งดงาม